อืม
อืม เราสองคนอะ กินข้าวที่ร้านอย่างเงี้ยสามมื้อประหยัดไปได้เยอะเลยนะ
ใช่แถมอร่อยกว่าไปซื้อกินที่ข้างถนนอีก อืม อืม
โอ้ยกินให้มันดีๆเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
อร่อยดิ
ของฟรีมันก็อร่อยอย่างเงี้ยนะ
นายมา กลับไปรับหน้ากลับไปเดี๋ยวฉันเก็บโต๊ะนี้เองไปเร็วๆ
เออ เก็บให้มันไวๆเลยนะเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เจ้านายครับจะเข้ามาที่ร้านอ่ะทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะครับ
ทำไม ฉันจะมาร้านตัวเองเนี่ยฉันต้องรายงานนายด้วยเหรอ
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับก็ร้านนี้เป็นร้านของเจ้านายอ่ะเจ้านายจะเข้ามาตอนไหนอ่ะก็เข้ามาได้อยู่แล้วครับ
ฉันล้อเล่น ถ้าไม่มีนายกับเมียนายเนี่ย ฉันเองก็ลำบากเหมือนกัน ไปเข้าร้านกันดีกว่า
ครับ
ดีค่ะ
ล้างจานอยู่เหรอ
อ๋อเปล่าค่ะเมื่อกี้ไปถูพื้นมาค่ะ
แล้วเอ็มออนล่ะ มันหน้าที่ของเขาไม่ใช่เหรอ
มันลาออกไปแล้วนาย
เด็กสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้ละค่ะนายไม่ค่อยมีใจรักบริการเท่าไหร่
หาพนักงานใหม่มากี่คนก็อยู่ไม่ทนสักรายเออ ฉันไม่ได้เข้าร้านมาตั้งนานฉันขอดูสมุดบัญชีรายรับหน่อยสิ
อ๋องั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เออคือ คือ
ทำไมรายได้มันน้อยลงขนาดนี้เป็นแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าเข้าร้านน้อยอะครับนาย
จริงค่ะนายไม่ต้องรับคนเพิ่มก็ได้นะคะ อ๋อคือจะได้ประหยัดเงินไปด้วยอะค่ะ
ขอบใจ แต่พวกคุณดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึงหรอก ระหว่างที่ผมหาคนมาใหม่ พวกคุณช่วยดูแลร้านให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ครับ
ผมไปก่อนนะ
ทำไงดีอะนนท์นายจะรับคนเพิ่มอีกแล้วอะ
จะทำไงได้แล้ว ก็ได้แค่เตรียมตัวรอรับพนักงานคนใหม่แค่นั้นน่ะ
โอ้ย
ของฟรีเนี่ยมันสดชื่นจริงๆอืมโอ้สุดยอดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า สดสดร้อนร้อนๆจากเตาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย
โอ้ไหนต้องชิมสักหน่อยจะได้รู้ว่ามันเสียหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องเอาไปขายหน้าร้านจริงไหมจริงไหม
อืม กินเลยกินเลย
นายนาย ครับนาย อ๋อ เดี๋ยวผมจะดูแลเทนให้เป็นอย่างดีเลยนะครับนายไม่ต้องห่วงครับ
มีอะไรเหรอนนท์
ก็นายอะดิโทรมาบอกว่าจะมีพนักงานใหม่เข้ามาวันนี้แล้วก็บอกว่าใกล้จะถึงแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณนนท์คุณคุณขวาใช่ไหมคะ ไหมไงคะพนักงานจากคุณนัทค่ะทำงานวันนี้เป็นวันแรกฝากตัวด้วยนะคะคุณขวา
ท่าทางจะดูบื้อๆจัดเต็มเลยนะ
อืม งั้นก็ตามฉันมา
ค่ะคุณขวา
ส่งอะไรมาวะเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ มานี่เลย นี่ ล้างจานหมดนี่ให้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ระวังแตกด้วยมีแต่ของแพงๆทั้งนั้น
โอ้โหคุณคว้าทำไมจานเยอะขนาดนี้ร้านก็ไม่เปิดทีนี่แสดงว่าเมื่อวานไม่ได้ล้างกันใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมาถามฉันให้ล้างก็ล้างนี่แล้วอย่าอู้นะงานอื่นมีอีกตั้งเยอะ ไปละ เร็วๆด้วย
มองข้างในคิว ว่าไง
ท่าทางมันนี่ดูไม่ธรรมดาเลยหูตามันนี่แพรวพราวเชียว
ถ้าอย่างนั้นนะฟ้าต้องจัดการเอามันให้หนักเลยอะ ให้มันอยู่ไม่ได้ไม่มาเป็นก้างขวางคอพวกเรา
ได้เดี๋ยวพอมันล้างจานเสร็จนะฉันอาจจะให้มันไปกวาดหน้าร้านพอกวาดหน้าร้านเสร็จก็จะให้มันมาถูโต๊ะถูพื้นทำทุกอย่างแล้วก็เสร็จแล้วก็จะให้มันไปล้างห้องน้ำดูสิมันจะทนไหวไหม
เด็ด
อืม
คุณคว้าไม่ทำงานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วค่ะแต่ว่าเหนื่อยน่าดูเลยนะคะแต่ว่าไม่ทนได้
ถ้าเธอทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เดี๋ยวฉันปิดร้านเอง
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะนี่
อืม โอ้โห เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ ยักยอกเงินล้านเนี่ย มันรวยเร็วจริงๆนะฟ้าว่าไหม
อืมนนท์ก็เก็บเงินบ้างล่ะไม่ใช่เอาไปลงขวดหมด
เออรู้แล้วนะ แต่เนี่ย พนักงานคนใหม่อะท่าทางจะไม่เบาเลยนะ ดูสิ ให้ทำงานหนักขนาดนี้ไม่บ่นสักคำยิ้มแย้มแจ่มใส สงสัยแผนที่เราจะบีบมันให้ออกอะ น่าจะยากแล้วล่ะ
เออเชื่อมือฟ้าเถอะนะอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ลาออกเอง
นายเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ บอกว่ากำลังจะเข้ามา
ดี วันนี้ฉันจะได้ลงมือเชือดนางไหมมันสักที
แกจะทำไงวะ
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> มาละ เป็นไงบ้างไหมทำงานเป็นแคชเชียร์แรก
สนุกดีค่ะคุณคว้าเงินเยอะเลยนะคะ
มันก็ไม่ได้เยอะแบบนี้ทุกวันหรอก อืมเช็ดอยู่นั่นแหละไปทำตรงอื่นบ้างไป
ได้ค่ะคุณคว้า ทำอะไรอะคะคุณคว้า
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
ก็เห็นอยู่นี่ว่าเอาอะไรใส่ในกระเป๋านั้น
แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางไหม
ใครยัดเงินใส่กระเป๋าใคร
นายคะก็นางพนักงานคนใหม่คนนี้สิคะขโมยเงินร้านค่ะฟ้านี่เห็นกับตาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจที่แกช่วยคุมแคชเชียร์ แกไม่น่าทำแบบนี้เลย
เออใช่เนี่ยเห็นไหมฟ้าเขาอุตส่าห์ไว้ใจแกนี่มันจริงๆเลยนะนี่ฉันไล่แกออกไปเลยออกออกไปเลย
ไม่ออกค่ะไหมไม่ได้ทำ
โกหก
ไหมไม่ได้โกหกไม่ได้แต่งเรื่องเหมือนใครบางคนแถวนี้นี่
นี่แกว่าใครห้ามนางไหม
พอได้ละ หยุดเถียงสักที ในเมื่อไม่มีใครยอมรับว่าเป็นคนทำ เรื่องนี้ต้องถึงตำรวจ
ดีค่ะ ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกันไปเลยพิสูจน์ลายนิ้วมือกันไปเลยจะได้รู้ว่าเงินในกระเป๋านั้นเป็นลายนิ้วมือของใคร
เรื่องแค่นี้ไม่ต้องถึงตำรวจก็ได้ครับนาย สคิดว่าจะว่าสงสารเด็กตาดำๆมาครับนาย ให้โอกาสเด็กมันครับ
ใช่ใช่ค่ะนายแค่ไล่มันออกจากร้านก็พอแล้วค่ะถ้าเรื่องถึงตำรวจนี่ร้านนายอาจจะเสียชื่อเสียงได้เลยนะคะ
แต่หมายว่าเรียกตำรวจดีกว่าค่ะโจรตัวจริงจะได้ติดคุก
เออดี ไอคนที่โดนกล่าวหา ก็อยากให้แจ้งตำรวจ ส่วนไอคนที่กล่าวหา ก็ไม่อยากให้แจ้งตำรวจ ผมว่าพวกคุณเนี่ยยอมรับความจริงมาเถอะ ผมให้โอกาสพวกคุณก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางมาถึง
นาย
นาย
ไอเรื่องที่ยักยอกเงิน ขโมยเงินจากทางร้าน คุณคิดเหรอว่าผมไม่รู้อ่ะผมเป็นคนส่งไหมมาจับตาดูพวกคุณไง
ฮะ นี่ นางไหมเป็นคนของนายเหรอคะ
ใช่ค่ะไหมเห็นพวกคุณนะขโมยเงินร้านมาหลายครั้งแล้วแล้ววันนี้คุณก็ให้ไหมเป็นแคชเชียร์ไหมก็เลยได้รู้ว่าพวกคุณเนี่ยมีแผนชั่วแน่ๆ
นาย พวกเราขอโทษนะนาย
อืมใช่ค่ะขอโทษนะคะ
พวกคุณคิดว่าผมโง่เหรอ คุณอย่าลืมสิ ถ้าผมโง่เนี่ยผมเป็นนายพวกคุณไม่ได้หรอก
โอ้นายอย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะนายพวกฉันขอโทษนะนายนายจะให้ฉันทำอะไรฉันยอมทุกอย่างเลยนาย
ใช่ค่ะป้าไม่อยากติดคุกค่ะนายนะคะขอร้องนะคะ
ผมให้อภัยพวกคุณไม่ได้หรอก มีอะไรเนี่ยไปคุยกับตำรวจเลยแล้วกัน
อืม
นาย
นายคะ
นายนายถือว่าฉันขอนะนายฉันทำงานมาที่นี่ก็นานนะนาย
โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
กว่าพวกเราจะหางานใหม่ได้นี่มันยากมากเลยนะคะนาย
นะนายนะนะนายนะ
แล้วหนูก็ไม่อยากติดคุกที่บ้านหนูนี่มีรายจ่ายเยอะมากเลยค่ะนายโอ้ไหนจะพ่อจะแม่หนูอีกโอ้โหเยอะเลยค่ะนาย
นายให้โอกาสเรานะ เนี่ยให้ นายปล่อยพวกเราไปเถอะนาย
นายคะ ใช่ค่ะงั้นรายได้หนูนี่หาย
อย่าเอาเรื่องเราเลยนะ
อ่ะพี่กอบไปไงมาไงพี่
จะมาชวนพวกแกสองคนไปทำบุญทอดกฐินด้วยกัน
โอ้ยฉันสองคนน่ะไม่มีเวลาไปหรอกพี่กอบต้องทำมาหากินทุกวัน
แหมก็หยุดสักวันหนึ่งจะเป็นไง ไปทำบุญให้ปลาดุกปลาช่อนที่แกฆ่ามทุกวันน่ะ
ฉันสองคนไม่ไป ถ้าพี่อยากไปพี่ก็เชิญไปเลย ฉันจะบอกให้พี่ฟังนะ ไอ้ที่ฉันทุบหัวปลาดุกปลาช่อนที่มันตายเนี่ย มันเกิดมาเป็นอาหาร ถ้าคิดว่ามันจะบาปไอ้คนกินมันก็บาปด้วยสิ
พี่หลอดจะหมด
พี่เล็กพี่กอบกาแฟสอง
ได้จ้ารอแป๊บนะ
เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ไปไหนกันมา
ไปสั่งปลามาขายอะจ้ะพี่ โทรไปสั่งแล้วอะที่ร้านมันชอบยัดไส้มา เอาตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันมั่วไปหมดฉันสองคนอะก็เลยต้องไปเอง
เหรอ อืม นี่แกสองคนน่ะไปทำบุญกันบ้างนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกวันน่ะ
นี่พี่กอบ ไอ้ที่ฉันฆ่าสัตว์เนี่ยนะ มันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ มันไม่บาปหรอกมั้ง
นี่ ไอ้คำว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะมันก็บาปทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะไปทำบุญให้เขาอ่ะ แล้วก็ขออโหสิกรรมกับเขาซะ
เสียเวลาเปล่าประโยชน์อะพี่ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า
อ่ะ นี่ กาแฟได้แล้วจ้ะ
นี่จ้ะพี่
ขอบใจนะ
ไปดีกว่าพี่ต้นเดี๋ยวต้องแวะไปเอาของร้านพี่ป๊อกอีก
ไป ฉันไปก่อนนะพี่กอบพี่เล็ก
จ้า
อืม โชคดี
ขอบใจนะต้นก๊อฟ
จ้า เอ้ย
อ้าวก๊อฟ ต้นเก็บร้านแล้วเหรอ
จ้ะพี่วันนี้ขายดีจ้ะ
ใช่
โหเสียดายจัง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่สิจ๊ะนะเพราะว่าของของเราเนี่ยสดใหม่นะครับทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาไหลทุกอย่างนะฮะเราเน้นความสดใหม่นะฮะเป็นๆนะฆ่ากันแบบสดๆเลยทุกวันนะจ๊ะ
อ๋อ
มาใหม่นะครับ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวจะมาแต่เช้าเลย
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่
อ่า จ้า
เออ นี่ก๊อฟ ขายดีอย่างนี้นะพี่ว่าเราไปรับปลามาเพิ่มดีกว่านะ
ได้สิจ๊ะพี่เต็มที่เลยจ้ะ
เก็บของ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย
เอ้ย
อ่ะพี่กอบไปไงมาไงพี่
จะมาชวนพวกแกสองคนไปทำบุญทอดกฐินด้วยกัน
โอ้ยฉันสองคนน่ะไม่มีเวลาไปหรอกพี่กอบต้องทำมาหากินทุกวัน
แหมก็หยุดสักวันหนึ่งจะเป็นไง ไปทำบุญให้ปลาดุกปลาช่อนที่แกฆ่ามันทุกวันน่ะ
ฉันสองคนไม่ไป ถ้าพี่อยากไปพี่ก็เชิญไปเลย ฉันจะบอกให้พี่ฟังนะ ไอ้ที่ฉันทุบหัวปลาดุกปลาช่อนที่มันตายเนี่ย มันเกิดมาเป็นอาหาร ถ้าคิดว่ามันจะบาปไอ้คนกินมันก็บาปด้วยสิ
เอ้ย บาปกับบุญมันคนละเรื่องกันนะ ที่แกทำอยู่นี่มันบาปนะ
แล้วไง จะบาปจะบุญมันก็เรื่องของฉัน ถ้าพี่กอบอยากจะไปทำบุญ ก็ไปเลย จะมายุ่งอะไรกับฉันเล่า ฮะ
เออ แล้วแต่แกกันแล้วกัน ฉันไปละ
เฮ้ยน่าเบื่อ มาให้อารมณ์เสีย เก็บของเถอะก๊อฟ
จ้ะพี่
โอ้ย
โอ้โห นี่ เอ็งขายหมดแล้วเหรอเนี่ยก๊อฟ
หมดแล้วจ้ะพี่เล็กพอดีวันนี้ไอ้บริษัทข้างๆเนี้ยเขามาเหมาไปหมดเลย
โห กับข้าวเองนี่มันขายดีจริงๆเลยนะก๊อฟ
นี่พี่ฉันน่ะว่าจะเพิ่มผัดกบด้วยนะพี่ลูกค้าบ่นอยากกินน่ะ
เฮ้ย กบเนี่ยนะ โหถ้างั้นเอ็งก็ต้องฆ่ากบอีกสิ
แหมพี่เล็กอย่ามาทักแบบนี้นะฉันถือ ฉันน่ะเป็นแม่ค้าขายอะไรได้ฉันก็ขายหมดนั่นแหละ
เฮ้ย พี่ก็แค่เตือนเองแค่นั้นน่ะ กลัว จะเป็นเวรเป็นกรรมกับเองอ่ะ เองไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร งั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้ะ
นั่น ก็
เป็นอะไรอะพี่
<coughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไอตลอดเลยเหมือนมีอะไรติดคอมัน <coughs> หมดไหมอืม
โอ๊ย เออพี่จ๊ะ
อืม
ฉันว่าพรุ่งนี้ ฉันจะไปซื้อปลามาเพิ่มวันนี้ลูกค้ามาไม่ได้ไปตั้งหลายคนแน่
อืมงั้นก๊อฟก็ซื้อมาเลยสิ ยังไงเราขายหมดอยู่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะไปซื้อค้อนนะมาทุบไอ้หัวปลามันยังดีกว่าใช้มีด
อ๋อ
พี่ว่านะ
ดีเลยจ้ะพี่
อืม
มันจะได้เบาแรงพี่ด้วยเนาะ
จ้ะ
มาจ้ะ โอ้ย ทำมาเยอะมากเลย
อืม
เล็ก อ้าว ไหนกับข้าวอ่ะ
เฮ้ย ก็ไปร้านไอ้ต้นมาแล้วอะกับข้าวมันอ่ะขายหมดเกลี้ยงเลยล่ะพี่ทั้ง ผัดปลาดุกผัดปลาไหลโอ้ยมันขายดีจริงๆเลยพี่นี่นะ เห็นไหมก็มันบอกอีกนะว่าจะเอากบมาขายอีกอะพี่
เออ เนี่ย มันนะไม่เคยทำบุญทำทานไปให้ปลาดุกปลาไหลที่มันฆ่าทุกวันทุกวันเลยนะ
ใช่พี่พวกมันสองคนนะไม่เคยคิดหรอกนี่พี่แล้วดูนะไอ้ต้นน่ะนะวันหนึ่งอ่ะมันฆ่าทั้งปลาไหลเป็นๆฆ่าทั้งปลาดุกเป็นๆวันเป็นร้อยตัวพี่
มันน่ะคิดว่าเวรกรรมมาเป็นเรื่องที่มองไม่เห็น มันก็เลยคิดว่าไม่มีอยู่จริง ขี้เกียจทำบุญแต่ขยันทำกรรม ไม่รู้นะ กรรมใครกรรมมัน ก็แล้วแต่มันก็แล้วกัน พี่ไม่อยากจะเตือนมันละ
ฉันก็ว่างั้นแหละพี่ ขึ้นข้างบนก่อนนะร้อนจังเลยเนี่ยไปอาบน้ำก่อน ไปละ
ว้าย เจ็บคอมากเลย
อ้าว
<coughs> อ้าว
ต้น จะไปไหนกันอ่ะ ไม่ขายของเหรอวันนี้
ฉันว่าฉันจะไปหาหมอหน่อย ไม่รู้เป็นไรเจ็บคอมากแล้วก็ <coughs> หายใจไม่ออก
อ๋อเออไปรีบๆไปหาซะปล่อยไว้นานๆไม่ดีนะ นี่แล้วก็ไปทำบุญทำทานซะบ้างนะ แกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกวัน นี่มันอาจจะเป็นผลกรรมที่แกทำก็ได้นะเนี่ย
ปากเหรอที่พูดอะฮะพี่ อยู่ๆยังไม่แช่งฉัน เออ อะไร ก็ไปเดี๋ยวไม่ทันหมอ อืม โอ้ย
กินยาหลังอาหารก่อนพี่
ก๊อฟ <coughs> พี่มีอะไรจะบอก หมอบอกพี่ว่า กินยายังไงก็ไม่หาย ต้องเจาะคออ่ะ <coughs> ถึงถึงจะหายใจดีอืม
มันร้ายแรงขนาดนั้นเหรอพี่ เจาะคออ่ะมันทรมานมากนะพี่
อืม อืมแต่มันก็ยังดีกว่าพี่หายใจไม่ออกนะก๊อฟ
ฉันก็ภาวนาให้พี่รักษาหายแล้วกันนะ
พี่ก็ภาวนาให้มันเป็นเช่นนั้นนะก๊อฟ <coughs> เดี๋ยวพี่ไปล้างมือก่อน
จ้ะพี่
เอ้ย
พี่ต้น พี่ต้น พี่ต้นพี่ พี่ พี่เป็นไงบ้างพี่ฟื้นฟื้นสิพี่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย พี่ต้น
พ่อกาแฟชุดใหม่นี่หอมดีมากเลยอ่ะ
เออนี่เดี๋ยวดูผงชาเลยนะจะหมดหรือยัง
ได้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 
แม่ ก็นั่งร้องไห้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยเออจริงด้วยพ่อ พ่อเราไปหามันกันดีกว่า
เออไปคุยกับมันหน่อยไปสงสารมัน
ไปไป เฮ้ย เฮ้ย ก๊อบเอ้ย เอ็งทำใจซะเถอะไอ้ต้นน่ะมันไปสบายแล้ว
แล้วฉันจะอยู่ยังไงอะพี่ ลูกฉันก็ไม่มี ผัวฉันก็มาตายไปอะ
จะอยู่ยังไงอยู่ยังไงมันก็ต้องอยู่ให้ได้อะก๊อฟเอ้ย
มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของผัวฉันนะพี่ ที่ฆ่าปลาไหลทุบหัวปลาดุกอะ เพราะหมอบอกว่า ถ้าเกิดว่ารักษาไม่หายอะ จะต้องเจาะคอ เพื่อจะได้หายใจได้สะดวก แต่ยังไม่ทันจะรู้ผลเลยอ่ะ เขาก็มาหัวฟาดพื้นตายซะก่อน เป็นเวรเป็นกรรมของฉันด้วย ที่ไม่เคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ป้าที่ฉันเอามาทำอาหารเลยสักครั้งหนึ่ง มันคงจะสายไปแล้วใช่ไหมพี่เล็กพี่กอบ ที่ฉันจะทำบุญอ่ะ
มันไม่สายไปหรอกก๊อฟไอการทำบุญอ่ะ อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำได้เมื่อนั้นแหละ บุญอ่ะมันหาซื้อไม่ได้นะมันต้องทำเอาเอง
จ้ะพี่ ฉันจะเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ปลาไหลกับปลาดุกแล้วก็ผัวฉันด้วยนะพี่
ดีแล้วล่ะก๊อฟ เออนี่ก๊อฟ แล้วเองยังจะฆ่าปลาแล้วทุบหัวปลาเหมือนอย่างที่ต้นมันทำอีกหรือเปล่าล่ะ
อืม
ไม่ละจ้ะพี่ ฉันจะหาอาชีพอื่นทำ แล้วก็จะหมั่นเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร เผื่อฉันจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนานๆนะพี่
อืม ก็ดีคิดได้ก็ดี เอองั้นเดี๋ยวพี่สองคนไปก่อนนะ
จ้ะพี่
เอออย่าไปคิดมาก
อืมไป อย่าอย่าคิดมากนะก๊อฟ